ใครที่รู้สึกหงุดหงิดกับนิสัยของคนรอบตัว ให้รู้ไว้ว่า เราก็มีนิสัยแบบนั้นเหมือนกัน แต่เรายังไม่ยอมรับนิสัยและพฤติกรรมเหล่านั้น 5 เหตุผลของการยอมรับในความเป็นมนุษย์ที่มีปัญหาและไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ข้อหนึ่งเลยค่ะ มันจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น สามารถดึงเอาศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาใช้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เป็นการเยียวยาจิตใจที่ช่วยให้เราเติบโตและกระตุ้นแรงจูงใจในการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มภาคภูมิค่ะ และอย่างที่ 3 ค่ะ มันช่วยรับมือกับความกลัว และสร้างความมั่นคงภายในจิตใจที่ดีมาก ข้อ 4 ค่ะ ช่วยปลดปล่อยขยะอารมณ์ แรงต้าน และความเชื่อจำกัดที่ฉุดรั้งเราไว้ทำให้การตัดสินใจของเราถูกต้องมากขึ้น ข้อสุดท้ายข้อ 5 การจัดการกับแผลในอดีต มันช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองค่ะ และความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นด้วยเช่นกัน ถ้าชอบข้อมูลดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย